นิทานคุณธรรม จำนวนครั้งที่แพ้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ ชายหนุ่มวัยกลางคนผู้หนึ่ง มีบุตรชายอายุประมาณ 16 ซึ่งสร้างความกังวลให้แก่เขามากเนื่องจากเขาเห็นว่าบุตรชายของเขาเป็นคนไม่สู้งานเอาเสียเลย เพราะมักจะถูกรังแกจากเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่เสมอ แต่บุตรชายของเขาก็ไม่เคยคิดจะตอบโต้ หรือนำเรื่องที่ถูกรังแกมาบอกเขาเลยสักครั้ง เขาจึงไปที่วัดปรึกษากับอาจารย์เชนที่นับถือ เพื่อหาทางแก้นิสัยไม่สู้คนของลูกชาย ชายหนุ่มเล่าพฤติการของลูกชายให้กับพระอาจารย์ฟังโดยละเอียด ในขณะที่พระอาจารย์ได้ฟังก็นิ่งนั่งฟังอย่างเงียบๆ เมื่อชายหนุ่มเล่าจบพระอาจารย์เชน จึงบอกกับชายหนุ่มว่าให้นำบุตรชายมาฝากไว้ที่วัด3 เดือน โดยที่ตลอดระยะเวลา3 เดือนห้ามเขามาเยี่ยมอย่างเด็ดขาด ซึ่งชายหนุ่มก็รับคำอย่างแข็งผ่านไป3
เวลาผ่าน
เดือนชายหนุ่มมาที่วัดอีกครั้งเพื่อรับลูกชาย พระอาจารย์เชงจึงจัดให้มีการแข่งขันยูโดขึ้นระหว่าง อาจารย์สอนยูโดกับลูกชายของเขาเพื่อแสดงให้เห็นผลของการฝึกตลอดเวลา3 เดือนที่ผ่านมา เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแทนที่บุตรชายของเขาจะแสดงความสามารถ ให้ผู้เป็นพ่อเห็นแต่กลับถูกทุ่มลงไปนอน กับพื้นอย่างไม่เป็นท่า ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ไม่ว่าจะถูกทุ่ม ลงไปนอนกับพื้นสักกี่ครั้งเด็กหนุ่มก็ลุกขึ้น มาพยายามต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ พอเถอะครับอาจารย์ผมอับอายเหลือเกิน นี่เท่ากับเวลา3 เดือนที่เอาลูกชายมาฝากไว้กับท่าน ไม่เกิดประโยชน์เลยหรือขอรับ ชายผู้เป็นพ่อต่อว่าต่อขานพระอาจารย์ด้วยความโมโหที่ ไม่สามารถช่วยให้ลูกชายของตนเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวได้ ใจเย็นๆก่อนท่าน ท่านมองไม่เห็นความเป็นนักสู้ ในตัวลูกชายของท่านเลยหรือ ตลอด3 เดือนที่ผ่านมาอาตมาไม่ได้สอนอะไรลูกชายท่านเลย เมื่อมาสู้กับอาจารย์สอนยูโดลูกชายท่านจะชนะได้อย่างไร น่าเสียดายเหลือเกินที่ท่านกลับมองจำนวนครั้งที่ล้มเป็นเครื่องตัดสินว่า ลูกของท่านไม่เป็นนักสู้ในขณะที่อาตมามองลูกชาย ท่านว่าเป็นคนที่มีใจสู้อย่างยากที่จะหาใครเทียบ เพราะไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งลูกชายของท่านก็ลุกขึ้นสู้ทุกครั้งเช่นในความรู้สึกของท่านต้องแพ้มากขนาดไหนจึงน่าจะถูกเรียกว่าไอ้ขี้แพ้
คิดครั้ง
แต่ถ้ามีคนถามอาจารย์เชนด้วยคำเดียวกันนี้ แค่ล้มเพียงครั้งเดียวพระอาจารย์ก็เรียกคนนั้นว่าเป็นคนขี้แพ้ อาจสงสัยว่าทำไมจำนวนมันน้อยนัก นั่นเป็นเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มองจำนวนครั้งที่แพ้หรือจำนวนครั้งที่ผิดพลาด แต่มองว่าเมื่อล้มแล้วจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่หรือไม่ ไม่ว่าจะล้มหรือแพ้สักกี่ครั้งก็ตาม ก็ไม่เรียกคนนั้นว่าไอ้ขี้แพ้ แต่ควรจะเรียกเขาว่า เป็นไอ้ขี้แพ้ทันทีถ้าเขาไม่ลุกขึ้นมาสู้ แม้จะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวก็ตามแล้วท่านล่ะ เคยล้มมาแล้วกี่ครั้งและมีกี่ครั้งที่ลุกขึ้นสู้